สอง โอ้แม่นกเขาเอา เขาไม่ใช้เสียงอยู่แล้ว จุ๊กกูเอ้าทำไมอ่ะ
ไม่ได้ แต่เขาอ่านปากออกอ่ะ
เขาไม่อ่านปากหรอกนะเดี๋ยวเขาก็ใส่เสียงอะไรอยู่ของเขาอยู่แล้ว เฮ้ย
เฮ้ยฉันไม่กลัว
จริงป่ะมองหน้าสูง
ฉันไม่ได้มองมาก
ทำไมอ่ะ
กลัว <laughs> มองต่ำไม่ได้
ดูคนนู้นเขายืนกันถ่ายรูปกันไม่เห็นมีอะไรเลยเดี๋ยวเอาโทรศัพท์มาหน่อย
เออเอาโทรศัพท์มาเร็วจะได้ดูแบบ
มาเดี๋ยวถ่ายรูปกัน
ถ่ายรูปกิ๊บกิ๊บก่อน
ลองโหลดนะคะ
ถ่ายรูปกัน
ระวังซองตกไปเลยว่า
เฮ้ย
มองไปไกลๆเนี่ยไม่กลัวแต่มองเครื่องบินนั่นเนี่ย
โอเคหนึ่งสอง
โอ้โหเริ่มอื้อ อืม
กลืนน้ำลายเข้าไป
มาก็อยู่ร้องกรี๊ดกรี๊ดกรี๊ดจะลงจะลงจะลง
เฮ้ยกิฟซี่สวยอ่ะ
ลงไม่ได้
เปิดลง
อืม แค่คิดจะตายเลย
เฮ้ยมันก็มีน้ำตกด้วยนะเฟ้ยตรงนั้นเฮ้ยกิฟซี่สวยกล้องสวยอ่ะ
อืม อ่ะ หนึ่งสอง โอเค
อะไรเงี้ย
โอเคเดี๋ยวถ่ายรูปให้
เริ่มลิ้นเริ่มลิ้น
หนึ่งสองสาม อืมน่ารักดี
อายไลเนอร์เป๊ะทุกวันเลยนะสามวันเนี่ย
ชีแก่มากอะ
เอาใหม่ อย่ายิ้มเยอะ หนึ่งสองสาม โอเค
ชีเริ่มแล้วเห็นปะ
เป็นเรื่องปกติธรรมดา
มี waterfall เว้ย
อ่าว่าไง
ฟอร์ waterfall
เสียวแวบ
ไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัว
หนึ่งสอง
It's really safe, don't worry. This is a really safe system.
เอาเปลี่ยนฝั่งมั่งมา ไปเปลี่ยน